สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Douluo dalu สัปยุทธวิญญาจารย์นั่นเองเนาะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะผมผมก็ จะมาซ้ำกิจกรรมของซูเมนถังเฮ้านะผม เป็นถังเฮ้าระดับ เอส พี นั่นเองนะครับผมนะก็ผมจะมาซ้ำกิจนี้นะผมก็ตอนนี้มันเหลือระยะเวลาสองวันนะผมสิ้นสุดนะ ตอนแรกก็จะกะว่าเอาไว้สักวันนึงนะผมค่อยกลับมาซ้ำเนาะแต่ก็อยากสุ่มแล้วนะครับผมเออโอเค ก็เลยจะมาสุ่มนะ โอเคแล้วก็ผมก็จะมา
我已
ตีบวก
铅华洗尽。
วงแหวนขึ้นหนึ่งแสนปีอีก สักวงหนึ่งนะผมนะนี่เป็นวงนี้เป็นของ ถังซานระดับ เอส เอส อาร์ นะผมก็ผมจะตีวงนี้ให้ขึ้นหนึ่งแสนปีนะ ก็ผมมีแล้วหนึ่งแสนปีวงหนึ่งแล้วก็ ตัวหลักอีก เท่าไหร่สองวงนะผม อ่ามีประมาณสามวงนะทีมผมตอนนี้นะผม โอเค มาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปสุ่มผมก็มีกิจกรรมเข้ามาเป็น กิจกรรมชมสมุทรนำก็คือขุมวิญญาณ เอส พี ของเทพสมุทรนั่นเองเนาะซึ่งกิจกรรม เอส พี ระดับสี่ นี้ผม ผมมาเล่นน่ะตอนผมมาเล่นน่ะมันไม่มีแสดงว่าตอนที่ผมไม่ได้มาเล่นเป็นเดือนน่ะมันน่าจะเข้ามานะผมแต่ว่าผมไม่ได้มาสุ่มนะอืม ก็คือผมไม่ได้มีเวลาเล่นนะช่วงนั้นนะ ก็เลยไม่ได้มาสุ่ม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาสุ่มซูเมนเท่าเทียนนะผมไป กดก็ไปสุ่มเลยโอ้โหดูเมื่อกี้ สามตัวเลยซูเมนถังเข้ามันน่าจะออกง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคตอนนี้ผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบใบนะ ถ้าผมสุ่ม รวมกับคลิปที่แล้วนะผมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับผมผมก็จะได้สองกล่องนี้ ซึ่งกล่องนี้ก็ได้กระดูก เอส พี กับกล่องนี้ คือมันจะสุ่ม นะครับผม เนี่ยคือ เนี่ยผมจะเรียกตัวเนี้ยสายโจมตีหนักก็มีโอกาสหนึ่งในห้าก็คือผมจะมีโอกาสที่ลุ้นที่แบบค่อนข้างมากอ่ะมันหนึ่งในห้านะครับผมนะเออ เนี่ยสายโจมตีหนักเนี่ยหนึ่งในห้านะครับผมนะอืม โอเคมา เพื่อเป็นการเสียเวลานะผมเราทำการสุ่มกันเลยนะครับผม อ่ะสิบใบแรกนะครับผม มาสักตัวนะครับผม เอส พี ถังเฮ้านะ โอเค ว่าไงฮึบ อืมขาวจั๊วะมันเลยโอเค ตอนนี้ค่าโชคดีผมสี่สิบสี่แล้วเพื่อนๆเห็นไหมอ่าค่าโชคดีผมสี่สิบสี่นะ ถ้าผมสุ่มครั้งนี้ มันเป็นใบสีแปลกๆที่ไม่ใช่ใบสีทองแสดงว่า เอส พี ออกนะ อ่ะเรามาลุ้นกันว่ามันจะใช่ไหมนะครับผม อ่ะโอเค อ่ะมีเทคนิคไหม มากดค้าง ไปกดค้างยาวๆอ่ะปล่อยนิ้วทีนี้ ว่าไงฮึบ โอ้โหใบสีทองนะน่าจะ เอส อาร์ นะครับผม อืมดูจากเงา นะครับผม ก็น่าจะตัวซ้ำนะ เรียบร้อยหูเลียหน้านะครับผม
一笑倾城，再笑倾国。
เป็นตัวที่ผมกำลังเล่นเลยไม่เป็นไรเอามาอัพดาวได้นะครับผม อ่ะเหลือร้อยใบนะผมไปกันต่อนะครับผม โอเคไปกันต่อแบบรัวๆเลยนะครับผม ว่างไง โอ้โหขาวจั๊วะเลยนะครับผม อ่ะไปกันต่ออีกนะครับผมรัวเลย ฮึบว่าไงโอ้โห แจ็คพอตแตกกันเนี่ย <laughs> โอ้โห เอส อาร์ สามใบโอ้โหมันออกมาได้ไงเนี่ย โอ้โห ดูใบแรกนะครับผม
听说
เมิ่งเสินจี
求贤若渴，
มีแล้วนะครับผมตัวนี้
哼，巧了，
เมิ่งเสินจีนะ
我也如此。
โอเควิญญาณยุทธปีศาจดำ มาดูฝั่งซ้ายก่อนน่าจะซ้ำนะตัวนี้ โอเค
荒土作身，
กูหลง
苍龙为形。
โอเคกูหลง ตัวนี้ใครไม่คุ้นเลย โอเค
兰草平生无归处，风雨连绵，
อาอินนะครับผม ไม่ได้ได้บ่อยนะก็เลยจำเงาไม่ค่อยได้
幸得东风过。
โอ้โหสวยนะเนี่ยมีแล้วนะครับผมตัวนี้นะ โอเคเอาไปอัพดาวเหมือนเดิม เหลือแปดสิบใบนะไปกันต่อครับผม ไปมา ฮึบเปิดมา เอส อาร์ ใบหนึ่งนะครับผม ใครครับผมน่าจะไปเชิญเซียงนะ
我所遨游四海，踏风而行。
โอเคไปเชิญเซียงนะครับผม อ่าโอเคเป็น วิญญาณยุทธนกนางแอ่นหางแหลมนะ ก็คลิปมันอาจจะดีเลย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนะก็ผมพยายามแก้นะ เผื่อบางคลิปมันอาจจะดีเลยนะอืม ก็ขออภัยด้วยนะผม อ่ะโอเคไปกันต่อนะ เผื่อเสียงมันอาจดีเลย์อะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าเสียงไม่ดีเลย์ก็คือดีไปนะครับผม ก็แล้วไปนะ
我即是力量的化身。
อืม โอเคโอ้เยลลี่ ไปซูมอีกนะครับผม โอ้ย อา สามใบนะเมื่อกี้ซึ่งแบบ ค่อนข้างหาเจอยากนะ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมสุ่มมาแล้วเอส
强之向无坚阵，
เอสอาร์สามใบฮะเออ
阻我者。
一花一世界。
อ่ะโอเค ตอนนี้ผมเหลือห้าสิบใบนะครับผม สิทธิ์สุ่มจับตอนนี้ผมสุ่มไป น่าจะหนึ่งร้อยเก้าสิบครั้งนะตอนนี้ อ่ะไปกันต่อนะครับผม โอเค ไปปล่อยมือ ว่าไงครับผมฮึบเฮ้ย มีโอกาสนะเนี่ย
一花一世。
อ่า มีโอกาสนะ เพราะว่าตอนนี้ค่าโชคดีผม สี่สิบสาม แล้วนะครับผม ถ้าผมกดอีก สิบ ครั้ง มีโอกาสที่ เอส พี จะได้อะค่อนข้างสูงมากเลยนะครับผม ต้องลองดูว่าจะได้ไหมนะครับผม ไป มา ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย ฮึบว่าไง มาไหม มาไหม โอ้โห เอส อาร์ หืม อ่าเรียบร้อยกุยไม่
我将是你最可怕的噩梦。
เป็น เอส อาร์ ที่สามนะครับผม กุยเมยนะ โอเค อ่ะ เหลือสามสิบใบละ มากดให้หมดเลยนะ สามสิบใบ ขาวจั๊วะ อ่ะ เหลือยี่สิบใบนะครับผม เปิดไป อืม เอส อาร์ หนึ่งใบ
神枪之相。
อย่างอูตี้ โอเค มา เหลือสิบใบสุดท้ายนะครับผม ไป จะได้หรือเปล่านะครับผม หรือจะได้ไปลุ้นในการ์ดเอานะครับผม ว่าไง ฮึบ โอ้โห ไม่น่าจะได้แล้ว น่าจะไปลุ้นในการ์ดเอานะครับผม โอเค
神枪之相，
อ่ะ อย่างอูตี้ ซ้ำอีก
神枪之相。
โอเค ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวมาลุ้นในการ์ดเอานะ อ่ะ รับหีบมานะครับผม โอเค อ่ะ นี่ก็สำหรับขุมวิญญาณนะครับผมของเทพสมุทรนะ สำหรับใครที่มีตัวเทพสมุทรก็มาสุ่มได้นะ มา โอเค ผมได้มาสองหีบ ซึ่งหีบนี้ก็เลือกเลยไม่ยากนะครับผม เลือกอาชีพ เอส เอส อาร์ มา แล้วก็กดใช้งานนะครับผม อ่า โจมตีหนักนะ โอเค เลือกมา เลือกผิดนี่จบเลยนะเนี่ย โอเค อันนี้กระโหลกสัตว์ร้าย เอส พี เอาไว้ก่อนก็แล้วนะผม มาครับผม โอกาสหนึ่งในห้านะครับผม โอเค นับสาม สอง หนึ่ง กดครับ
闪开，闪开！
โอ้
小爷要一飞冲天了！
เป็นอะไรกับหมาของจิ้นเนี่ย ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว โอ้ ถังเสียเนี่ยผมก็ไม่มีนะเมื่อกี้เนี่ย เออ โอ้โห เป็นอะไรกับหมาของจิ้นเนี่ย อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ถือว่ากิจนี้ก็พลาดไปนะ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค
我已率先摘取。
อันนี้อัพดาวได้นะได้มาเมื่อกี้นะครับผม
一笑倾城，再笑倾国。
อ่ะไปสามดาวแดง อ้าว ไม่ถึง โอ้ มันต้องครบรอบก่อน โอเค ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวผมจะพัฒนาตัวนี้นะ เป็นวงแหวนแสนปีนะ โอเค แล้วก็ทะลวงเลยนะ ต้องใช้ วงแหวนหนึ่งอันกับ ยาน ปานบรรพการนะ โอเค ทะลวงไป ติดแน่นอนนะผม สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่ วัสดุผมมีเยอะ ไม่ต้องห่วง กดเพิ่มไปเลย นี่ อุ้ย โอกาสน้อยแล้วผมไม่มีปาน ปานอลวนอ่ะ เดี๋ยวเรามีหรือเปล่านะ หาแป๊บนึงนะ ซึ่งปานอลวนมันต้อง ถ้าจำไม่ผิดมันต้องมีหีบไอ้นั่นนะ โอ้โห ผมไม่มีเลยอ่ะ ไม่เป็นไร คือโอกาสติดมันก็ไม่ได้เยอะมากนะเมื่อกี้เนี่ย
铅华。
อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมดูโอกาสมันหน่อยนะ เพราะว่ามันต้องใช้ สามวงแหวนนะ โอเค โอกาสประมาณ อื้อหือ ต่ำมากเลยนั่นน่ะ มา ไม่เป็นไร ติดไหม ไม่ติดนะผม โอเค เพิ่มเหมือนเดิม สองครั้ง มาครับผม แปดหมื่นปีแล้ว โอ้โห ใช้เยอะเนี่ย อ่ะ ใส่ไปให้หมดเลย จะถึงแสนปีไหมเนี่ย มอไม่น่าถึงอ่ะ เรียบร้อย จะลงล้มเหลว โอเค ผมไม่มีพัสดุตัวนี้เลยนะผมนะ โอเค ไม่เป็นไรนะผม ก็มา ได้ แปดหมื่นปีนะผมมาใช้แทนนะ อ่ะ มาอีกสักครั้งหนึ่งนะผม โอ้โห มันค่อนข้างน้อยเนี่ย อ่ะ เก้าหมื่นปีติดไหม อ้าว ติดนะครับผม โอ้โห โอ้โห เหลือแต่ปานนะนี่ ปานนี่มีนะผม สำ ก็สำเร็จอะไร ไม่มีวงแหวนนะ อืม คือมันต้องใช้วงแหวนจำลองนะ อ่ะ มาครับผม ผมไปหาวัสดุมาได้สองวงแหวนนะ ซึ่งโอ้โห ถ้าติดหนึ่งแสนปีก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เจ็ดแปดเก้าสิบ อืม โอกาสประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ เกือบครึ่งเลย ไม่ถึงครึ่งเลยซ้ำ อืม ผมจะกดตีบวกนะ ไม่รู้จะติดหรือเปล่านะ ลองไป หนึ่งแสนปี โอ้โห เรียบร้อยไม่ติด โอเค ผมไม่มีวงแหวนแล้ว น่าจะได้ประมาณ เก้าหมื่น ปีนะ โอเค ได้ เก้าหมื่น ปีนะ อ่ะ ตีบวกไป ได้ถึง สองร้อยห้าสิบ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ก็สรุปได้ เก้าหมื่น ปีนะผมวงแหวนตัวนี้นะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการที่ผมมาซ้ำตู้ของซูเมนห้าวเทียนนะ กับตีบวกวงแหวนนะ ก็ ตู้นี้ก็โอเค น่าจะเกลือไปนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวรอตู้ใหม่นะ ตู้นี้ผมก็ไม่ได้ เอส พี เหมือนเดิมนะ <laughs> ก็เล่นเท่าที่มีไปก่อนนะ ซึ่งทีผมตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมดุลอยู่นะ โอเค ตัวสำรองผมก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับผม
我已率先摘取神奇的桂冠，
อ่ะโดยรวมก็
光明与秩序的世界
ทูตสวรรค์เชลเสียแหละตัวหลักนะ
不再有。
อันนี้ผมก็เปลี่ยนนิ่งลงๆมาเป็นเสี่ยวไปนะเพราะว่าอยากเล่น
沧海无边无际，
skin นี้นั่นเองนะผมได้มานะ
不如我带你去溜达。
ได้ skin นี้มานะครับผม ก็เป็น skin เหมือนแบบนางรำของอาหรับอะไรเงี้ย ใช่ไหม นะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วนะผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผม แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม